โอเคครับผม คันนี้ก็เป็นรถเดิมเกมนะครับ ก็จะใช้เป็นเครื่อง สี่แสน นะครับ ถ้าใครไม่มีก็ต้องไปหาเติมปลดล็อกเอาเดอร์ คันนี้ก็จะมีอยู่สองสูตรนะครับ ก็ดูกันดีๆนะ วิ่งแรงทุกเกียร์แน่นอนครับผมโอเคครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนจูนรถ Toyota Supra Mark โฟร์ นะครับผม คันนี้ก็เป็นรถคันที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เลย น้ำหนักก็ค่อนข้างเบาพอสมควรนะ แต่ว่าไม่เบามาก ประมาณปานกลางหน่อย คันนี้ก็จะมาสอนจูนเป็นเครื่อง สี่แสน กันนะครับผม ถ้าใครไม่มีก็ต้องเติมปลดล็อกเอานะครับ เพราะว่าเครื่อง สี่แสน มันต้องเติมเอา หนึ่งร้อยห้าสิบอะ แล้วก็เทอร์โบ สองแสน นะครับ ล้อยางก็ใช้เป็นยางสปอร์ตนะ ยางอันที่สามเลย แล้วก็พวกเนี่ยเราก็ซื้อให้หมดเลยนะครับผม ถ้าซื้อหมดแล้วมันก็จะได้ หนึ่งหกเก้าห้า เอช พี รอบเครื่อง เจ็ดพัน แล้วก็ สองสองห้าสี่ เอ็น เอ็ม นะครับ ประมาณนี้เลย เครื่อง สี่แสน แต่งเต็ม แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูสูตรเกียร์กันเนี่ย เราก็ไปดูการขับขี่กันก่อนเลยโอเคนะครับผม อันดับแรกก็ตั้งขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการขับแบบปกติเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบกดคันเร่งอย่างเดียวเลยนะ เราจะไม่ใช้ฝีมือในการขับขี่นะครับ มันก็จะมีแบบออกตัวได้กับออกตัวไม่ได้นะครับ ตอนที่กดคันเร่งค้างเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้ก็น่าจะออกตัวได้นะ มันก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ เจ็ดวิจุดเจ็ดเก้า นะครับผม ก็ถือว่าวิ่งดีแล้วนะครับ วิ่งขนาดเนี้ย เพราะว่ามันก็เต็มที่ของมันแล้วนะแล้วก็มาดูรันต่อไป อันนี้ก็จะเป็นการขับขี่แบบใส่เกียร์เองนะครับผม ใส่เกียร์เอง ก็จะสับเกียร์ไปที่ หกพันเก้าร้อย รอบประมาณนี้ หกพันเจ็ดร้อย หกพันแปดร้อย ประมาณเนี้ย เนี่ย หกพันเก้าร้อย อ่ะ นะ ประมาณนี้เลย ผมก็ใส่อยู่ประมาณนั้นแหละ ก็วิ่งประมาณนี้นะครับผม เจ็ดวิจุดเจ็ดสอง มันก็สุดๆของมันแล้ว ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงอีก ถึงจะลงไปอีกนะผมก็ทำได้แค่นี้แหละ แล้วก็มาดูการขับขี่แบบกดสลับนะครับ อันนี้ก็จะแยกมาอีกสูตรหนึ่งนะ ก็กดสลับเนี่ย อันนี้ก็จะแบบไม่ต้องเบิร์นยางนะครับ เราก็เข้ามาแล้วเราก็เข้ากดกดสลับได้เลย อันนี้จะขับแบบง่ายที่สุดเหมือนเดิมเลย ไม่ต้องเบิร์นยาง มันก็จะวิ่งดีมากๆเลยนะครับ ก็วิ่งประมาณนี้เลย ห้าวิจุดเก้าสาม นะครับผม ห้าวิจุดเก้าสาม นี่ก็แรงแล้วนะ auto click ก็ตั้งไว้ ห้า กับ สี่ เลย โคตรเฟี้ยว แล้วก็มาดู run นี้เลย run นี้จะเป็นการกดสลับนะครับ แต่ว่าเราจะ burn ยางล้อหน้าให้ร้อนเลย ร้อนประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่เลยร้อน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปกดสลับได้เลย นั่นแน่ แนะนำให้โหลด Auto Click มาใช้นะครับ เพราะว่ามันจะกดสลับได้เร็วมากๆ เร็วกว่านิ้วมือเราอีก อันนี้ก็ถือว่าออกตัวดีมากก็วิ่งโคตรแรงอ่ะ ห้าจุดแปดห้า นะ ห้าวิจุดแปดห้า แรงมากๆเลยนะ Auto Click ก็ตั้งไว้เท่ากันเลย ห้ากับสี่ แล้วก็มาดูสนามไฮเวย์กันต่อเลย อันนี้จะเป็นการขับขี่แบบปกตินะครับ แต่ว่าเราจะแบบใส่เกียร์เอง เพิ่ม skill ในการแข่งหน่อย ถ้าใส่เกียร์เองมันจะแรงกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่านิดนึงก็ยังดี แรงกว่า ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ น่ะ เลขตัวท้ายอ่ะ นี่นะครับ แปดวิจุดสามศูนย์ ก็วิ่งประมาณนี้แหละ แล้วก็มาดูการขับขี่แบบกดสลับกันดีกว่า สนามไฮเวย์ สนามไฮเวย์เนี่ยจะเหมือนสนามในเมือง ระยะทางมันเท่ากันนะครับ แล้วก็สนามเมืองสอง ก็ระยะทางเท่ากันเหมือนกัน แต่ว่าสนามเรซซิ่งเนี่ยจะระยะทางเนี่ยสั้นกว่าเพื่อนเลย เวลามันเลยลงน้อยกว่า อันนี้ก็จะวิ่งประมาณนี้เลยนะครับผม หกวิจุดสองแปด ได้ประมาณนี้เลย หกวิจุดสองแปด Auto Click ก็ตั้งไว้เท่ากันเลย ห้ากับสี่ แล้วก็มาดูการกดสลับดันโลกันดีกว่านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการกดสลับดันโล ก็จะเป็นสูตรการขับปกตินะ เป็นสูตรการขับปกติเลย อันนี้เราเราบังคับเองนะครับ อย่า อย่าไปติ๊กให้มันล็อกล็อกถนนล็อกเลนนะ มันไม่ดีเราต้องบังคับเอง แล้วก็เข้าไปกดสลับกันได้เลย ถ้าอยู่นอกสนามเนี่ยเราสามารถใช้โหมด drift ได้นะ แต่ว่าอยู่ในสนามนี่เราต้องกดสลับล้อหน้าล้อหลังนะ แต่ว่าอยู่นอกสนามนี่เราก็กดล้อหน้าแล้วก็โหมด drift ประมาณนี้ มันเป็นเทคนิค ก็วิ่งประมาณนี้นะครับผม หกร้อยเก้าสิบ บวกๆเลยนะครับ โคตรแรงอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูป้ายไฟกันเลยดีกว่า ป้ายไฟมันก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับผม หกร้อยเจ็ดสิบแปด เลยนะครับผม โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หน้าใหม่ก็วิ่งไปที่ หกร้อยเก้าสิบ บวกๆเลยนะครับผม ก็โคตรแรงเลยนะคะเนี่ย โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูสูตรเกมกันเนี่ย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อ โอเคครับผม ถ้ากดกันแล้วก็ไปดูสูตรเกียร์กันเลย สูตรเกียร์ก็จะประมาณนี้นะครับ สูตรเกียร์นี้ก็เอาไว้ขับปกติแล้วก็กดสลับดันโลนะครับผม ขับปกติสนาม racing ถ้าใส่เกียร์เองขับเทพๆหน่อยก็จะวิ่ง เจ็ดจุดเจ็ด วินะครับ ตามที่ผมวิ่งให้ดูเลย วิ่งได้เท่าผมแน่นอน แล้วก็การกดสลับดันโลนะครับ ก็วิ่งให้ดูแล้วก็วิ่งอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บวกบวกนะครับ หกร้อยเจ็ดสิบ บวกบวกอ่ะ ป้ายไฟอ่ะ ก็แรงมากเลยนะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่เราใช้กดสลับแข่งทางสั้นกันนะครับผม เราก็จะปรับอันบนสุดลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกดสลับแข่งทางสั้นนะครับ ก็แข่งสนาม racing เนี่ย กดสลับ burn ยางล้อหน้าให้ร้อน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะวิ่งประมาณนั้นเลย ห้าจุดแปด วิวิ่งได้แน่นอน เพราะว่าผมก็วิ่งมาแล้วนะ ก็ประมาณนี้สนามไฮเวย์มันก็จะวิ่งอยู่ หกจุดสอง หกจุดสาม วิ ประมาณนี้เหมือนกัน ก็แรงเหมือนกัน แล้วก็ช่วงล่างก็แต่งตามใจชอบเลยนะครับผม ตามนี้เลย อันนี้ก็กดรีเซ็ตไปเลย ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เหลือวงล้อเดียว วงล้อก็ประมาณนี้ นี่วงล้อก็ไล่ประมาณนี้เลย นี่นะครับ คันนี้ก็สวยมาก อัปเดตใหม่ก็จัดไป คันนี้ก่อนเลย แล้วก็คลิปต่อไปน่าจะเป็นรถคันใหม่นะครับผม แต่ว่าคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ